จับจองหรือว่ามาเลือกซื้อที่นี่ได้เลยครับผมและนอกจากนั้นเรายังมีโปรโมชั่นให้อีกด้วยนะครับ
วันนี้น้องกลัฟเห็นแบรนด์ไหนบ้างครับน้องกลัฟโชว์แบรนด์ไหน
อุ้ย ถ้าที่เราชอบแล้วที่เราใส่จริงๆเลยนะครับตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมคือแบรนด์ Mido ครับผม Mido นี่คือเป็นแบบแบรนด์ที่คุณตาผมใส่ด้วยครับผมแล้วเราเคยขโมยนาฬิกาคุณตามาใส่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าMido เขาก็มีมานานแล้วจนมีมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยเราก็ได้เห็นเขาอยู่ในงานCentralInternationalWatchFair ครั้งนี้ด้วยครับ
อันนี้ข้อมือวันนี้นะคะ
ตัวนี้นะครับผม D04 นะครับ
มูลค่าบอกมูลค่าไม่ธรรมดาเลย
เอาจริงๆนะครับพอผมได้ยินราคาแล้วเนี่ยผมอยากจะแบบคืนพี่เขา
เออเท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะคะ เอ่ยได้ไหมเอ่ย เท่าไหร่นะ
บอกเป็นหลักแทนได้ไหม
อ่า
เจ็ดหลักครับ
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
ก็ต้องประคองไปอย่างดีเลยระหว่างที่
ใช่ใช่แล้วด้วยความที่แบบเราข้อมือเล็กด้วยแล้วแบบนาฬิกาเรือนเนี้ยด้วยความที่ราคาค่อนข้าง
ระหว่างที่ทำงานไปด้วย เออ อืม
แพงนิดนึงครับผมพี่เขาเลยไม่ได้ตัดคอให้เราเลยต้องแบบใส่ด้วยความระมัดระวัง
เดี๋ยวมันจะหล่นเนาะ
ถูกต้องครับผม
กระซิบทีไหมคะว่าเรือนไหนครับสนใจนะพี่นะลูกหน่อย
<laughs> ได้ไหมครับสักเรือนได้ไหมครับผม
<laughs> ใครสนใจบ้างครับฝากมาเที่ยวหน่อย
ได้ครับผมก็สามารถมาเจอกันได้นะครับผมที่ชั้น 2 นะห้าง Central at Central World นะครับผมก็งาน Central International Watch Fair นะครับผมมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมอย่าลืมมาเจอกันเยอะๆครับ
พี่กราฟอัปเดตละครได้ไหมหลายคนรอแบบว่าเมื่อไหร่จะได้ดูของพี่กลัฟสักที
ได้ครับผมก็สำหรับ ซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนะครับก็น่าจะช่วงประมาณมกราครับ
ต้นปีเลย
ใช่ครับผมเพราะว่า ในเดือนหน้าต้นเดือนหน้าครับผมก็จะมี One Week Week 3นะครับผมก็จะมีเหมือนกับเป็นเปิด list ละครของช่วงปีหน้าครึ่งปีแรกนะครับผมก็หนึ่งในนั้นก็จะมีซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมด้วยครับ
เห็นเหมือน the แก๊งแบบว่าไปซ้อมซุ่มซ้อมโชว์แน่นอน
ใช่ครับผมก็เดี๋ยววันงานวันที่ 3 ตุลาเนี่ยเราทั้ง 10 คนนะครับเอ้ยไม่ 10 คนสิ 20 คนเลยบอกเลยว่า 20 คนเลยนะครับผมจากซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมเนี่ยก็จะมีโชว์ให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย
พี่กลัฟนี่มันเรียกว่าเป็นตัวเมนเพราะแบบเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่ามีประสบการณ์โชว์เยอะ ไหมล่ะ
ก็
เออ
นิดนึง
<laughs> เพราะเราเดินสายมาแล้วทั่วโลก
นิดนึงครับผม ใช่ใช่นิดนึงครับผมอาจจะชินกว่าน้องๆเพราะว่าน้องๆเขาก็มีแบบมาถามว่าแบบ เต้นไหมอะไรยังไงใช่ครับ
แล้วเราแนะนำได้ไหม
ก็ได้ครับได้แหละครับ <laughs> มีพี่ก้าวอีกคนพี่ก้าวจริงๆเขาก็แบบเป็นคนที่เจนเวทีเหมือนกันครับผมเราก็แบบช่วยพี่ก้าวนี่แหละช่วยแบบแนะนำน้อง
เออ แต่นอกจากพวกโปรเจกต์เดินสายแต่ที่ต่างประเทศก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ๆใช่ครับผมก็ช่วงประมาณเดือนหน้าครับผม 21 ตุลามั้งครับเราก็จะมีไปหาแฟนคลับชาวอินโดนีเซียด้วย
ก็ช่วงนี้เดินสายสุขภาพโอเคไหมลูกเคยปวดยกเคยปวด
เดี๋ยวเคยตัวบ้างไหมฉีดวัคซีนบ้างหรือยัง
มีครับ ยังเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้ร่างกายก็คือยังแข็งแรงดีอยู่ครับผมยังไม่มีโรคภัยอะไรครับ
ต้อง save ตัวเองยังไงบ้างครับเพราะว่าโรคภัยมันเยอะมากเลย
ก็นั่นแหละครับผมก็พยายามนอนให้เพียงพอนอนให้พอแหละครับผมเพราะว่า การนอนเนี่ยเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
แล้วพอไหมครับว่างานเราเยอะมากคุณกลัฟ
ก็ อ่ะเกือบพอแล้วกันเกือบพอแล้วกัน
เดี๋ยวพอ พี่กราฟมี limit ครับว่าวันหนึ่งต้องให้ตัวเองพักผ่อนกี่ชั่วโมง
ถ้าเราทำงานได้ก็ประมาณ6ชั่วโมงครับต่อวัน
ก็ถือว่า
มันได้ไหม
ด้วยงาน
ก็ประมาณนั้นก็เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาปุ๊บเราปิดกล้องจากเรื่องคุณชายมาแล้วด้วยทำให้แบบเรามีเวลาในการพักผ่อนหรือว่าเวลาในการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยครับช่วงนี้
ได้อยู่ ค่ะ
แต่อีเวนต์เราก็ยังแบบว่ารับอยู่เรื่อยๆไงกับ
ก็เรื่อยๆครับ
มันมีเวลาจริงๆเหรอ
มีครับ มีบางบ้างบางวันครับ
ไม่
อย่างช่วงนี้เรามาหันมารับอีเวนต์มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยครับผมเราก็เลยจะมาทำงานอีเวนต์มากยิ่งขึ้น
เป็นการ make money ไปในตัวหรือเปล่าครับคุณกลัฟ
ก็ด้วยครับ
มีโปรเจกต์อะไรไหมครับพอ make money เยอะๆอย่างเงี้ยครับ
โปรเจกต์เหรอครับผมก็อาจจะเป็นช่วงปลายปีแหละครับผมก็อยากให้เราติดตามกันก่อน
อืม อืม
ออกมาเจอก็เจอพี่ๆแฟนคลับ เหนียวแน่นเหมือนเดิม
ใช่ครับพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักแล้วก็แบบให้การสนับสนุนให้การ support ผมตลอดน่ารักอยู่แล้วครับ
อย่างออกงานล่าสุดกับลุคใหม่ของคุณแฟนๆเอาภาพไปแชร์กันเยอะเลยว่าลุคของคุณแบบว่า
ผมยาวอ่ะ
มีแต่คนแซวว่าเหมือนพระเอกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ครับผมอาจจะด้วยเพราะว่า สไตล์ของทรงผมด้วยแล้วก็หน้าตาของเราด้วยมั้งครับผมมันเลยออกทาง พระเอกญี่ปุ่น
เออ
ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
แล้วพี่กลัฟต้องทำตัวเข้มขึ้นนิดนึงไหมเพราะว่าแบบผมเราแบบ
ใช่
เข้มขึ้นเหรอครับ
หรือว่าแบบ หวานหวานน่ารักเหมือนเดิม
ก็อาจจะนิ่งขึ้นแล้วกันนิ่งขึ้นแล้วกันครับผมด้วยความที่แบบเราก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วด้วยเราก็อยากจะมีลุคที่มันดูโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี character ที่มันชัดมากยิ่งขึ้น
อย่างวันนี้
แล้วลุคนั้นมันชอบเราชอบไหม
อะไรนะครับ
กับเราอ่ะ ลุคผมล่างไฟ
อ๋อวันนั้นใช่ไหมครับผมชอบนะครับเอาจริงๆผมเนี่ยอยากจะไว้ผมยาวมาตั้งนานแล้วครับผมจริงๆตั้งแต่อยากจะไว้ก่อนตั้งแต่คุณชายแล้วด้วยแต่ว่าพอมีคุณชายเข้ามาเนี่ยทรงผมมันก็เลยจะต้องมีความเนี๊ยบนิดหนึ่งเราก็เลยต้องไปตัดครับ
อย่างตอนนี้เวลาออกจะออกไปเจอใครเงี้ยต้องเท่อย่างงี้
ตลอดเลยปะ
ทุกวันเลยป่ะคะ
ไม่นะเอาจริงๆผมว่า
อืม
ผมยาวเนี่ยตอนไม่เซ็ตอะมันจะแบบ ฟูๆเละๆนิดหนึ่งมันก็จะไม่ได้เป็นทรงแบบนี้แหละครับผมก็จะเซอร์ๆนิดหนึ่งครับ
<laughs> อืม อืมแต่พอเซ็ตก็คือหล่อเลย
ก็มั้งครับ ต้องให้เครดิตช่างผมครับ
<laughs>
อ๋อ
ก็ค่ะขออีกเรื่องหนึ่งเหมือนมีมาร์คภาคินออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของเรา
ขอบคุณ
เออ
เป็นยังไงบ้างคะกับเพื่อนคนนี้
โอ้ยมาร์กเอาจริงๆนี่คือเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ประถม
อืม
ประถมเลยครับผมคืออยู่
วันหนึ่ง
โรงเรียนเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยครับผมแต่ว่า เราเนี่ยมาแยกกันช่วงตอน มัธยมพักหนึ่งครับผมผมก็ไปเข้าสวนกุหลาบมาร์คก็ไปตามทางมาแล้วก็กลับมาเจอที่สวนกุหลาบอีกทีนึง
เขาบอกว่ากลับมาเจอแล้วแบบมันยังเหมือนเดิมมันยังตอบกัน
ใช่ใช่ใช่ครับผมตอนแรกเราตกใจมากเลยแบบอ้าว อยู่สวนกุหลาบเหมือนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่เรามาเข้าสวนกุหลาบเราก็ไม่ได้เช็คไงครับว่าเด็กประถมเรามีใครมาเข้าบ้างหรืออะไรบ้างพอเรามาเจอที่โรงเรียนเลยก็แบบอ้าวหนุ่มก็มาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คุยกันเฮฮาปกติน่ารัก
จริงๆสนิทกันถึงแบบเคยจีบผู้หญิงคนเดียวกันเลย
เห็นมาบอก
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเขาเลือกมาร์คเขาบอกว่าเขาเลือกมาร์ค
เขาเมาเขาเมา
เออ
มันเป็น feel ไม่ได้เชิงจีบหรอกครับคือก็มาร์คมันก็จี บแหละครับผมแต่ว่าผมก็แค่แอบแอบปิ๊งแค่นั้นใช่แต่ว่าเขาก็คุยกับมาร์คแล้ว
อืม
เป็นความว้าวุ่นของวัยรุ่น
ความว้าวุ่นของวัยรุ่นเนาะ
ใช่ใช่ช่วงนั้นเนี่ยครับช่วงนั้นมันเป็นอะไรที่แบบpuppy love ด้วยเราก็เลยแบบ
อ๋อ
ช่วงนั้นก็มีแบบ
feel แข่งกันจีบสาวอย่างนี้เหรอคุณกลัฟเออ
ใช่ใช่ มันเด็กไงมันเด็กมันเด็ก
แต่ตอนนี้พออยู่ในวงการกันมีโอกาสได้เจอกันบ้างไหม
อะไรนะครับ
ได้มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหม
ก็มีล่าสุดเจอที่งาน Good Choice นี่แหละครับผมก็เอาจริงๆตั้งแต่ หลังจากจบสวนกุหลาบมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เจอมาร์คบ้างครับผมแต่ว่าพอเข้าวงการเนี่ยเราแทบไม่ได้เจอเลยจนมาร์คมาเข้าในวงการเหมือนกันก็เลยมีโอกาสได้กลับมาเจอกันเนี่ยแหละครับผมก็คิดถึงทุกอย่างเหมือนเดิมครับผมน่ารักเหมือนเดิม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ